สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายจิขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูและกดไลค์กดแชร์ให้ยายจินะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ถึงแม้ว่า เอฟ ซี ของยายจิจะน้อย น้อยมากๆเลยจ้ะก็ไม่เป็นไร ยายจิว่าจะไม่ลงนะว่าจะหยุดลงแต่ยายจิก็คิด คิดถึง เอฟ ซี ที่เข้ามาดูถึงแม้จะน้อยแต่ยายจิก็ห่วง ห่วงว่าเขาเคยดูยายจิเนาะ เอฟ ซี นะท่านไหนที่เคยดูยายจิอย่างนี้นะยายจิเขาคิดว่าเออเขาก็อาจจะรอดูยายจิตามเคยยายจิเหมือนเดิมแบบนี้นะพี่น้องยายจิก็ก็เลยต้องลงถึงแม้จะดูน้อยมี เอฟ ซี น้อยยายจิก็จะลงเพราะว่ายายจิสงสาร เอฟ ซี ที่เข้ามาดูยายจิเนาะเพราะท่านไหนที่ติดตามอยู่ตลอดแบบนี้นะยายจิก็ไม่อยากทิ้งแบบนี้นะยายจิไม่ได้คิดอะไรหรอกพี่น้องขอให้ถูกหรือเปล่าแบบนี้นะถูกใจไหมถ้าหรือไม่ถูกใจแบบนี้นะแล้วแต่ดูแล้วดูบางคนก็ดูเฉยๆเนาะบางท่านนะบาง เอฟ ซี นะเพิ่นก็เบิ่งซื่อๆแต่มันบ่ซื้อจังซี่เด้พี่น้องบางคนเพิ่นก็ดูแบบบันเทิงเป็นเป็นแนวทางแค่บันเทิงเนาะจ้ะยายจิจะให้เบิ่งเด้อพี่น้องอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าโอ้โหขอโทษขออภัยนะงวดนี้ผิดเลยผิดเนาะอืมไม่เข้าเลยเนาะจ้ะแต่ไม่เป็นไรอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวงวดวันที่สิบหกนี้เอาใหม่เข้าอยู่อาจารย์บอกว่าเด้อยายจิจะไหวฟังเด้อยายจิก็ลืมความเมาเนาะพี่น้องอาจารย์มันบอกว่าโอ้ยงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดนี่นะมันผิดจังซี่แล้วมันต้องเข้านะล่ะว่าอืมเพราะฉะนั้นน่ะยายจิกะอย่าหยุดลงเด้อจะแม่น เอฟ ซี เพิ่นจะน้อยจังได๋กะยายจิกะลงให้เพิ่นโลดเพิ่นว่าให้เพิ่นเบิ่งผู้ใดเพิ่นเข้ามาเบิ่งกะให้เพิ่นติดตามเบิ่งว่าเพิ่นมักนำบ่จังซี่นะเพิ่นอาจจะถูกใจตัวที่อาจารย์ให้มาแบบนี้นะพี่น้องมาอาจจะว่าโอ้ยถูกใจคู่นี้มีคู่นี้นะชอบอาจจะเป็นที่ดลดลใจจังซี่นะอาจจะเป็นดลใจแล้วก็เห็นตัวเลขแล้วก็โอ้ยโดนใจจังจังซี่นะพี่น้องเพราะฉะนั้นยายจิก็รับว่าอาจารย์ว่าอาจารย์ตอนแรกนะยายจิก็บอกว่าอาจารย์ยายจินะไม่อยากจะจะอยากหยุดแล้วนะยายจิไม่อยากลงแล้วเพราะว่า เอฟ ซี ยายจินะหายไปมากๆเลยเพราะยายจิไม่ได้ลงนานเนาะยายจิก็หยุดไปตั้งตั้งนานเนาะนานพอสมควรเหมือนกันยายจิหยุดไปนะเพราะฉะนั้นยายจิก็คิดว่าจะจะหยุดเลยนะแต่อาจารย์ก็บอกว่าเอายายจิในเมื่อมันก็เข้าดีอยู่นะอืมมันก็มีผิดมั่งนั่นแหละแต่มันก็เข้าดีนะยายจิทำไมยายจิหยุดทำไมก็บางที เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่เขา อยากดูแบบนี้นะพี่น้องเผื่อจะโดนใจตั้งสิเพิ่นว่าสินะยายจิก็จะหยุดลงสิยายจิ ลงเลยลงเลยแบบนี้นะพี่น้องยายจิก็เอออ่ะลงก็ลงอาจารย์ยายจิก็เลยบอกนี่ยายจิก็เลยอ่ะ เป็นนั้นว่ายายจิก็จะลงเหมือนเดิม มันก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละ เอฟ ซี มันบ่แม่นดอกว่าสิเข้าเป๊ะเป๊ะบางอาจารย์บางอาจารย์น่ะ ฝันบางทีก็เข้าได้พี่น้องก็ตรงจังซี่นะแม่น แต่บางงวด อาจารย์เพิ่นก็ยังฝันบ่แม่นน่ะเด้จ้ะมันก็มีฝันแม่นแน่บ่แม่นแน่เนาะพี่น้องบางทีก็ ไปนั่งเอาบัดนี้ก็เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นก็หม้องเพิ่นตัวเฮาจังซี้ตัวอาจารย์เพิ่นก็บ่ถูกเด้พี่น้อง ถ้าไปไปเจอที่ที่ผีมี มีคุณธรรมที่เพิ่นบ่ตัวจังซี้ เพิ่นไปนั่งเอาจังซี้นะพี่น้องอาจารย์บางคนเพิ่นก็ไปนั่งแล้วไปนั่งไปนั่งเอาเลขนะ ก็ถูกจังซี้นะพี่น้องมันแล้วแต่สถานที่แล้วแต่เจ้าที่เพิ่นจังซี้นะเพิ่นจะเมตตา ไหมแบบนี้นะพี่น้องเห็นว่านั่งเอาก็ดีบ่แม่นว่าอาจารย์ไปนั่งแล้วจะได้จะได้ทุกงวดก็บ่แม่นพี่น้องยายจีน่ะก็ตามยายจีก็เป็นคนติดตามทุกช่องคือกัน บางทีก็เพิ่นก็ไปเอาในต้นไม้จังซี้พี่น้องไปเอาแล้วก็ บางทีก็เข้าตัวเดียวจังซี้พี่น้อง ไปกับแปมาแต่ละคนเห็นนี่สิบคนก็เห็นสิบคู่จังซี้นะพี่น้องเห็นสิบตัว บางทีก็ เข้าแน่บ่เข้าแน่ บางทีก็เข้าตัวเดียวจังซี้นะพี่น้องเห็นสามตัวสี่ตัวก็เอ้ามาตัวเดียวแบบนี้สิได้ มันก็คือกันสูตรคือกันพี่น้องสูตรก็ งวดได้เข้าก็โอ้โหแม่นแท้อืมตรงเป๊ะๆๆโอ้ยอาจารย์ แม่นจังแหละเพิ่นก็ดีถูกเนาะถ้าบ่ถูกก็โอ้ย เบิดตัวย้อนอาจารย์นี่ล่ะบ่มีเงินเพิ่นก็ว่าแหละเนาะอาจารย์บอกเลขบ่ถูกเบิดเนื้อเบิดตัว บ่มีฮอดสิกิน ซื้อข้าวกินก็ว่าบ่มีเงินไปให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนเลยเบิดย้อนอาจารย์นี่แหละก็ว่า อืมมันก็ต้องทำใจเด้พี่น้องเรื่องจั่งซี้น่ะทำใจเด้อจ้า มันไม่เข้าใครออกใครเด้ออันนี้น่ะพี่น้องจ๋า จ้า จ้ายายจิขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิด้วยนะคะยายจิจะลงให้ งวดวันใหม่แล้วนะจ๊ะงวดวันที่สิบหก กุมภาหกแปดเนาะบางทียายจิกะ ถ้าให้ยายจิเว้าเว้าไวหรือเว้าช้าเนาะพี่น้องบางทียายจิก็เว้าบ่ได้ท่องเว้าบ่ได้ถูกเด้พี่น้องฟังนี่เด้อบางทีก็กล้องแกล้ง <laughs> แปลเอาไม่ได้จ้ะแปลแปล <laughs> จ้า ยายจิให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้ะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เห็นบ่ กพ นี่ยายจิน่ะมีบ่ยายจิสิเว้าเขียนบ่ผิดนะพี่น้องหกแปดเอาสิเขียนตัวใหญ่ๆบัดนี้ปากกาก็จะเบิดหมึกแล้วเด้นี่จะหมดหมึกแล้ว อืม ยายจิเหรอเอาให้เป็นของยายจิเลยเนาะ ยายจิมาแล้วจ้าเพิ่นว่า อืม สูตร บนล่าง ไม่ ต้องกลับ ไม่ต้องกลับยายจิ มาแล้ว อืมเอาอย่างสีเลยพี่น้อง ในเมื่ออาจารย์เพิ่นให้สิทธิ์เฮาเฮาก็เขียนตามนี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ถูกเลยผิดก็ โอ้ยอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อยายจิก็อยากให้ถูกอยู่นะยายจิก็จะถูกคือกันนะยายจิก็ดิหาอาจารย์ มาตลอดพี่น้องเอ้ยจักจะเอาอาจารย์ใดเนาะ ยายจิก็ดี แต่เดี๋ยวใกล้ๆมื้อก่อนน้องสะใภ้นี่ก็ฝันแม่นๆเด้อพี่น้อง ยายจิก็บ่ได้เอาลงเนาะความฝันน่ะเพิ่นฝันดีๆเด้เลขลาวเมื่อกี้เพิ่นก็ถูกเด้อพี่น้องศูนย์ศูนย์ เลขไทยก็ศูนย์ศูนย์เพิ่นก็ถูกพี่น้องเพิ่นตามเด้เพิ่นฝันฝันคักฝันแน่ว่าซั่นเดี๋ยวถ้าฝันยายจิจะเอามาลงเด้อพี่น้อง คอยเบิ่งเด้อพี่น้องรอ รอคอยนะ ยายจิอาจจะลงก็ได้ถ้าเขาฝันเนาะตอนนี้เขายังไม่ฝันตามแล้ววันนี้นะ ยายจิให้เพิ่นฝันแม่นยายจิจะเอาลงให้ เอฟ ซี เนาะ ก็จะเป็น ไม่ต้องกลับนอกจากเพราะว่ามันจะเพิ่นจะแยกให้แล้วเด้อ พี่น้องอาจารย์นะ สิบเนาะ หลักสิบ หลักหน่วย ยายจีน่ะเขียนเขียนหนังสือบ่งามดอกเว้ยนะพี่น้องเพราะยายจีน่ะเป็นคนใจร้อนเด้อพี่น้องเบิ่งเรื่องตัวหนังสือยายจีก็ได้เด้อจ้ะ เป็นคนใจร้อนเด้อยายจีน่ะ เขียนตัวหนังสือไม่สวยเลย อ่านออกก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอให้อ่านออก แล้วหลักสิบก็จะได้ เก้า สี่ สองหนึ่ง หลักหน่วยได้ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก จับจับคู่เด้อพี่น้อง จับคู่ ก็จะมีเก้า ศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สองหนึ่ง สองศูนย์โทษโทษที สองหนึ่ง สองห้า สองหก หนึ่งศูนย์ จะศูนย์จะมาอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์จะมาไหม แล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งหก บ่ต้องกลับเด้อพี่น้อง จะบอกว่าเป็นบนแบบลงล่างเลยพี่น้องลางเทื่อยายจิก็เลยเอ้อบ่การันตีดอกยายจิว่า เอาแบบนี้ล่ะให้พี่น้องสบายใจให้พี่น้องเลือกเอา ว่ามักตัวใดเนาะพี่น้อง แล้วทีนี้ยายจิก็จะ เน้น ตัวเด่นให้เด้อจ้ะ ถ้าหลักสิบก็จะเป็นเก้า กับสี่ สองกับหนึ่งนั่นร่องเด้อพี่น้อง แล้วหลักหน่วยยายจิ หลักหน่วยจะเก่าแต่เก่าอาจารย์เพิ่นก็จะเน้นมาอยู่มีอยู่สามตัวเด้อพี่น้อง ศูนย์หนึ่งห้าเพิ่นเน้นมาเด้อพี่น้องเพิ่นเด่นมาเด้อแต่ที่ ชอบชอบก็คือ เด่นมากๆเพิ่นก็มีอยู่สองตัวเด้อพี่น้องเพิ่นก็จะมี อันนี้เด้อ ยายจิก็จะวงให้เด้อพี่น้อง เก้าศูนย์เนาะ เก้าหนึ่ง เก้าห้า สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่ห้า นี่เด้อพี่น้องไม่ต้องกลับเด้อจ้ะบนล่าง เพิ่นเด่นมาจังซี่ได้พี่น้องแต่ที่ ที่เพิ่นกระเด็นลงมาอีกได้พี่น้องนี่ยายจีจะขีดอัน ขีด ขีดตรงไหนดีล่ะเนาะล่ะเนาะบาดนี้ พี่น้องจังสิเข้าใจเนาะ อืม อ่ะอ่ะ แค่นี้เลยเนาะ จ้ายายจีขอขอบคุณอาจารย์ที่สอนยายจีมานะคะและก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่นะคะที่เข้ามาดูและกดไลค์กดแชร์ให้ยายจีนะคะ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะแคปหน้าจอด้วยจ้า